ตอนนี้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวส์กำลังจะไปไดโนเสาร์ แพลนเน็ตรอบที่สองไปวันสงกรานต์ ตอนนี้ร้อนมากเลย ไปเดินไปต่อเลย อีกไม่กี่นาทีก็น่าจะถึงแล้ว ตอนนี้อากาศร้อนร้อน
วัฒนธรรมนั่นเองนะคะ ที่จะให้รู้จักไหมคะมอญซ่อนผ้า รู้จักไหมคะ อุ้ยไม่ต้องรีบนะลูก เดี๋ยวหกพอแล้วพอแล้วพอแล้วครบอ่ะโอเค เท่านี้นะ เท่านี้นะ ครบแล้วโอ้โหเร็วมากอ่ะแล้วมอญซ่อนผ้าเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงคะทำยังไงเอ่ย นั่งเป็นวงกลมถูกต้องอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆนั่งเป็นวงกลมก่อนเลย และก็ต้องบอกเลยว่าน้องๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โชคดีมากๆ เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาเล่นเกมอ่าที่จะมาร่วมเล่นมอซ่อนผ้ากับน้องๆนั่นเองอ่ะเดี๋ยวใครในนี้เนี่ยสามารถร้องเพลงได้มอซ่อนผ้าเขาพูดยังไงนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องคนนี้นะคะ น้องอะไรเอ่ย
จ๋าค่ะ จ้าจ๋า
จ้าจ๋าจ้าจ๋าร้องยังไงคะ
มามอนซ่อนภาพตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง ไปนู่นไปนี่
อันนี้มาเป็นเวอร์ชั่นยาวมากเลย เออของเวอร์ชั่นพี่จะสั้นกว่านี้ เราเกิดคนละยุคกันแน่เลยค่ะอ่ะโอเคค่ะน้องๆนั่งเลยค่ะ เราจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษมาเล่นเกมนี้ด้วยมอนซ่อนผ้านะคะ ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยเอามาแล้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เราไม่รู้ว่าเอ้ยพี่หงอนพี่หงอนใจเย็นๆนิดนึงพี่หงอนใจเย็นคม ฟันคมมากพี่หงอนกลัวไหมพี่ใครกลัวไหมคะกลัวไหมกลัวเหรอไหวไหม น้องบอกว่าไม่ไหว นี่นี่นี่กินอะไรวะเนี่ยโอ้โหไหวไหมไม่ไหวน้องบอกขอสละสิทธิ์อ่ะโอเคค่ะไปนั่งที่ได้นะอ่ะเดี๋ยวขยายวงนิดนึงอ่ะคนที่อยู่คนที่อยู่เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออแกล้งน้องแกล้งน้องอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่ก่อนเนี่ยแหละค่ะที่จะเอาผ้าไปซ่อนหลั น้องๆนั่นเองเออจำได้ใช่ไหมคะว่ากติกาของเราซ่อนผ้านะคะ ก็คือคนนี้เนี่ยเขาจะเอาไปวางผ้าไปแอบวางไว้ด้านหลัง ถ้าหนูวิ่งไปตีเขาไม่ทันนะคะแปลว่าหนูแพ้อ่าโอเค อ่ะพี่งอนคะพี่งอนพร้อมไหม พร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะเอออ่ะพี่หงอนนะคะจะเอาผ้าไปวางด้านหลังใครเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะช่วยกันปรบมือแล้วก็ช่วยกันร้องเพลงนี้ด้วยนะคะหมอนซ่อนผ้านะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะไปไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธออ้าวหมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้า เออพี่หงอน พี่หงอนไม่ทันโอ้โหไม่ไหวพี่หงอนบอกไม่ไหวจริงๆคนนี้รู้ตัวตลอดอ่ะโอเคพี่หงอนพี่หงอนเป็นต่อนะเออไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอเอ้าหมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่น เป็นคนเออเลือกคนที่ระแวงอยู่ตลอด ช่วยกันปรบมือตามจังหวะได้นะคะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้มาอีกแล้วค่ะ เออ พี่แรปเตอร์เออพี่แรปเตอร์มา
ชิดห่าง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 ชิด
เอ้าแรปเตอร์ห่างห่างเอ้าห่างห่างชิดชิดห่างเอ้าผมไม่ได้ให้ ไหวไหมไหวไหม เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ซ้อมมาหลายรอบแล้วนะคนนี้ยังไม่ได้สักทีมีใครทำได้ดีกว่านี้ไหมโอ้พี่แรปเตอร์ไม่โอเคเลยอ่ะเดี๋ยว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 พี่หงอนเข้ามาพี่หงอนเข้ามานี่ มั่นใจมากเดี๋ยวเดี๋ยวถอยออกไปเลยค่ะถอยออกไปค่ะพี่แรปเตอร์ค่ะถอยออกไปค่ะเดี๋ยวมาดูตัวจริงค่ะว่าเขาทำกันยังไงเออมาดูแบบนี้บ้างเขาทำยังไงเออพี่หงอนมาแล อ้าวเดี๋ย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 วแหม ชอบเห็นคนสวยไม่ได้เลยนะพวกนี้เนี่ยชิดห่างห่างเอ้า ห่างชิดชิด ชิดห่าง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 ชิด ห่าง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 ชิดเออชิดห่าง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 ชิดเอ้าห่าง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 ชิดเออห่าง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 ชิดเออเอาขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยค่ะ โอ้ยเอ้าห่างห่างชิดเอ้าเออเอ้าชมอยู่ดีๆล่ะอืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอดูสเต็ปแบบไม่ผิดเลยนะ พร้อมนะ อ้าวห่างห่างห่างชิดอ้าวชิดห่าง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 ชิดเออเอาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พี่หงอนสุดยอดมากอ่ะโอ้โห ไม่เอาคนนี้ไม่ไหวคนนี้ไม่ไหว มี
ไดโนเสาร์เต็มเลย
ไดโนเสาร์มีครีบ
เป็นปลาใช่ไหมก็พี่ผมมีครีบ
อ่านก่อนว่าชื่ออะไร สไปโนซอรัส สไปโนซอรัส อันนี้ฉายา
กิ้งก่าเรือใบ
กิ้งก่าเลื่อยใบ
อะไรเรือใบ เรือใบ
ฉายา
เดี๋ยวไปดูตัวอื่นดีกว่า
นี่ตัวนี้ แม่นักล่าเสียงเป็นเป็นเป็น
มองเป็น
ฉายากิ้งก่าโล
กิ้งก่าโล่ตัวนี้
อะไรนะ ฉายากิ้งก่า ฉายากิ้งก่ากระทิง
ตัวใหญ่มาก
ฉายากิ้งก่าดอน
กิ้งก่าท่อนแขน
อันนี้ตัวคอยาว ยาวสูงมาก
ตัวนี้ชื่ออะไรนะแบคิโอซอรัสเป็นกิ้งก่าท่อนแขน
ตัวอะไรอ่ะ อ่านชื่อกันเลย หาง สนามแข่งยุทธ ทีเล็กตัวซ้ำอยู่บนหลังคาในห้องน้ำ
เหยียบของแอร์พังเลย
อุ้ยทีเล็กเหยียบแอร์พัง อุ้ยจับมือกัน น่ารัก ถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่งเอาหัวไปตรงนี้
การพิจารณาได้เหมือนตัวจริง อุ้ยตัวนี้ตด
ดูแขนขยับเลย
เฮ้ยเหมือนจะกุชชี่ ตัวอะไรอ่ะมาอ่านชื่อกันเลย
เบล เมื่อกี้ไอตัวนี้กินหางไอตัวนี้ด้วย แม่พูด
ใหญ่
วันนี้คนเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
โดน ไดโน โซ กอ
เหมือนมันจะชักอะดูดิ
นี่พยักหน้า ดูไม่ถึง
ไปอ่ะ นี่เร็ว และตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็จะกลับบ้านแล้วเนื่องจากว่าเล่นข้างในนะคะ มาแบบว่าสนุกมากน้องฟิวก็เล่นน้ำแล้ว
ตัวเปียก
แล้วก็สนุกมากเลยนะคะ วันนี้แต่ว่าถ้าเพื่อนนะคะ หาที่เล่นสงกรานต์ไม่ได้ก็มาเล่นที่ไดโนเสาร์ แพลนเน็ตได้เลยนะคะ